สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับวันนี้พามาดู วัวน้อยตัวผู้นะครับมันกินนมแม่ โอ้มันกินแรงมากเลยครับดูดิครับ วัวได้เดือนกว่าๆแล้วล่ะครับ เดือน 4-5 วัน อ้าว ตื่นเสียงรถอีกแล้ว เนี่ยครับ นมมันไม่ค่อยมีแล้วครับ แต่ว่าเวลามันกินวัวตัวผู้นี่มันโอ้โหมันรุนแรงครับ เนี่ย ถ้าเราขุนแม่มันไม่ดีเนี่ยแม่มันโทรมเลยครับ เป็นวัว ผอมอ่ะ นี่ขุนทั้งอาหารทั้งให้หญ้าแบบเต็มที่เลยครับ หัวอาหารก็เช้าเย็นเช้าเย็นเลย เพราะว่าเนี่ยครับถ้าใครมีลูกวัวตัวผู้จะรู้ครับว่า เวลามันกินนมเนี่ย มัน เนี่ยครับเปลี่ยน เอาเจ้าหัวไหนเอาอุ้ย อยากกินตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เลยมาถ่ายให้ดูว่า คนอื่นเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับเนี่ย กินไม่หยุดเลยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเนี่ยนี่ก็ไม่มีแล้ว นั่นก็ไม่มีแล้วเอา มันยังไม่อิ่มครับวัว กำลังโตนะมัน กินเต็มที่ เนี่ยครับถ่ายมาให้ดูนะ ดูดิ ถ้าเราขุนไม่ดีก็ แม่มันก็ผอมเลยครับ เอาอิ่มยัง แม่ไม่ให้กินแล้วทีนี้เอา เชือก จะมองหากินอีกครับเนี่ย วัวตัวนี้เต้านมใหญ่ด้วยแหละครับ ตอนเด็กๆเขากินยาก เอาต่ออีก ยังไม่อิ่มเอาต่ออีกจะได้โตเร็วๆเอาเร็ว แม่ก็ไม่ค่อยอยากให้กินแล้วครับ เขาก็จะ ให้หย่านมไปในตัว นี่ครับวันนี้พามากินหญ้า หญ้าก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับ ดีว่าฝนตกครับเมื่อคืนนี่ โอ้ย เอา มุดแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวแม่มันก็เยี่ยวใส่ เอาต่ออีกครับเนี่ย ดูครับ ถ้าขุนไม่ดีจบเลยครับแม่ หนูอิ่มยัง ฮะ เดี๋ยวไม่อิ่ม ไม่มีน้ำนมแล้วว่างั้นเถอะ ครับถ่ายให้ดูแค่นี้แหละครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ